สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาดูเรื่อง Skeletal System นะคะ แต่เราจะเจาะในหัวข้อเรื่อง Joint หรือว่าข้อต่อนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอโทษก่อนนะคะ ถ้าเสียงเราแปลกๆ เพราะว่าเราป่วยค่ะ ยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักว่า Joint คืออะไร Joint ก็คือข้อต่อเป็นบริเวณที่กระดูกเชื่อมกัน เพื่อให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้ และมีโครงสร้างต่างๆ เช่น กระดูกอ่อน น้ำไขข้อ และเอ็น ช่วยให้ข้อทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ อาจจะเป็นจุดสัมผัสระหว่างกระดูกกับกระดูก หรือว่าเป็นกระดูกกับกระดูกอ่อนก็ได้ค่ะ แล้วข้อต่อมีอะไรบ้างล่ะ เราจะมาดูการจำแนกประเภทของข้อต่อนะคะ จะแบ่งได้ 3 ประเภทหลักๆ เริ่มจากข้อต่อแบบเส้นใย Fibrous joint ข้อต่อแบบกระดูกอ่อน Cartilaginous joint และข้อต่อที่มีเยื่อหุ้มข้อ Synovial joint งั้นเราเริ่มจากอย่างแรกเลย ข้อต่อแบบเส้นใย จะใช้เส้นใยเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ยึดกระดูกติดกันแน่น ไม่มีช่องว่างของข้อต่อ ขยับได้น้อยมาก หรือขยับไม่ได้เลย ยกตัวอย่างนะคะ จากภาพอย่างแรกเลย ข้อต่อระหว่างกระดูกเรเดียสกับกระดูกอัลนาที่ปลายแขน หรือกระดูกทิเบีย และกระดูกฟิบูลาที่ขา ต่างก็จะมีจุดที่เชื่อมกันที่เรียกว่า interosseous membrane หรือที่เรียกว่าเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่อยู่ระหว่างกระดูกสองชิ้น ลักษณะแบบนี้จะเรียกว่า syndesmosis ในรูปจะเห็นเป็นเส้นเอ็นยาวๆทำให้ขยับได้เล็กน้อยค่ะ
ต่อไปคือรูปตรงกลางนะคะ suture จะพบได้แค่ในกะโหลกศีรษะเท่านั้น เป็นเส้นรอยต่อที่ดูเหมือนรอยเย็บ ก็เพราะว่ากระดูกหลายชิ้นในกะโหลกศีรษะต้องถูกล็อกติดกันอย่างแน่นหนา เพื่อปกป้องสมอง ขยับแทบไม่ได้ และจะปิดสนิทเมื่อโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่
และรูปสุดท้าย gomphosis เป็นชนิดที่กระดูกชิ้นหนึ่ง ฝังอยู่ในโพรงของอีกชิ้นหนึ่ง จะขยับไม่ได้เลย เหมือนกับการฝังหมุด ในรูปจะเป็นฟันที่ยึดอยู่ในเบ้ากระดูกขากรรไกรจะขยับไม่ได้เลย ต่อไปจะเป็นข้อต่อแบบกระดูกอ่อน จะมีอยู่ 2 อย่างก็คือ Synchondrosis และ Symphysis Synchondrosis เป็นข้อต่อกระดูกอ่อนที่เชื่อมกันด้วย Hyaline cartilage จะขยับไม่ได้หรือขยับได้น้อยมาก โดยใช้กระดูกอ่อนไฮยาลินในการยึดกระดูก มักพบในข้อต่อชั่วคราว ตอนเด็กจะค่อยๆกลายเป็นกระดูกเมื่อโตขึ้น ส่วน Symphysis เป็นข้อต่อกระดูกอ่อนที่เชื่อมด้วย fibrocartilage จะขยับได้เล็กน้อย ซึ่ง fibrocartilage จะแข็งแรงกว่า hyaline cartilage มาก ออกแบบมาเพื่อแรงกดและแรงอัด เคลื่อนไหวได้เล็กน้อย เพื่อรองรับการขยับตัว
ของลำตัวและลำกระดูกสันหลัง ตรงหมอนรองกระดูกสันหลัง จะช่วยดูดซับแรงกระแทกระหว่างกระดูกสันหลังแต่ละปล้อง และอย่างสุดท้าย ข้อต่อแบบมีเยื่อหุ้ม เป็นข้อต่อที่พบได้มากที่สุด และขยับได้มากที่สุดในร่างกายของมนุษย์ค่ะ เช่น ข้อไหล่ ข้อศอก หัวเข่า โดยจะมีส่วนประกอบ ถุงหุ้มข้อ ช่วยเพิ่มความมั่นคง cartilage ที่ปลายกระดูกทำให้เคลื่อนไหว ลดแรงกระแทก น้ำไขข้อ จะหล่อลื่นลดการเสียดสี และให้สารอาหารแก่กระดูกอ่อน membrane หรือเยื่อบุด้านในจะสร้างน้ำไขข้อ และ cavity ช่องว่างภายในข้อที่มีน้ำไขข้ออยู่ และ synovial joint จะแบ่งได้เป็น 6 ชนิด 1. Ball and socket จะเคลื่อนไหวได้ทุกทิศทางและมากที่สุด งอ เหยียด กาง หุบ หมุน ยกตัวอย่างเช่น สะโพก ต้นขา แล้วก็ไหล่
2. Hinge joint หรือว่าบานพับ จะขยับแบบงอแล้วก็เหยียด คล้ายกับบานพับประตู ไม่หมุนไปด้านอื่น
ยกตัวอย่างเช่น humerus กับ ulna 3. Condyloid จะงอเหยียดกางหุบได้ แต่หมุนรอบแกนไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น ข้อนิ้วมือ 4. Saddle joint หรืออานม้า ลักษณะผิวเว้า จะนูนเข้าหากัน เคลื่อนไหวได้มากกว่าชนิด condyloid ให้เกิดท่า opposition คือการแตะปลายนิ้วอื่นได้ ยกตัวอย่างเช่น ฐานนิ้วโป้ง metacarpal กับนิ้วโป้ง carpal 5. Pivot แบบหมุน จะหมุนรอบแกนได้ดี เช่น หันซ้าย หันขวา หรือหมุนแขน ตัวอย่าง คือหันศีรษะด้านซ้ายขวา หมุนแขน หงาย แล้วก็คว่ำ คว่ำแล้วก็หงาย 6. Plane joint หรือแบบราบ เป็นผิวข้อเรียบ เคลื่อนไหวแบบไถลเล็กน้อย ตัวอย่างเช่น carpal ข้อมือ tarsus ข้อเท้า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อข้อต่อหรือจอยนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถสแกนเข้าไปดูโมเดล 3D ของกระดูกได้ค่ะ หรือไม่ก็จิ้มลิงก์ใต้คลิปจะแปะไว้ให้นะคะ เว็บไซต์น่าสนใจมาก จะเห็นว่าตรงคลิปที่เราแปะไว้นะคะ เราจิ้มไปตรงไหนแล้วเขาจะบอกชื่อว่ากระดูกเนี้ยชื่ออะไร ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาชมคลิปนี้กันจนจบ บ๊ายบาย เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะ รู้หรือไม่กระดูกกรามด้านล่าง เป็นกระดูกชิ้นเดียวในกะโหลกที่ขยับได้ เพราะมันเชื่อมกับกะโหลกผ่านข้อต่อกรามที่ชื่อว่า temporomandibular joint